ไอ้กูเจอแล้วบัณฑิตหลังหลังเห็นยัง
ดีครับพบกับรายการ Demon Cat
อยู่ไหนวะ
นี่หลังมึงเนี่ย
นี่นะครับผมเฮ้ยเงียบเงียบมันก่อนดิเงียบก่อนดิ
ไหนไหนหลังเขาอ๋อ
มาเอาใหม่เอาใหม่แม็กเอาใหม่
เงียบก่อนดิไม่ได้แล้วใหม่ไม่ได้แล้ว สวัสดีครับพบกับรายการ Demon Cat Gaming นะครับผมแล้วก็อยู่กับผมนะครับนาย Demon ครับอ่าแล้วก็มี ผู้รับเชิญสองคนมานะครับขอเสียงนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ฝั่งไหน
ผมอยู่ทีม Red ครับ Red Player
อ๋อเลสเลสใช่ไหม โอเคโอเคกระตุกจัง กระตุกเลย
เออตอนนี้ผมกำลังทำอะไรเนี่ยโดดไปเรื่อยใช่ไหมครับเนี่ย
แป๊บนึงดิสงสารคนกระตุก
บัณฑิตครับบัณฑิตตามผมหน่อยครับตามหน่อย เดี๋ยวผมจะพาบัณฑิต
อ่าผมตามมันอยู่ครับ
ไปขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์
เอาชั้นเอาชั้นไหนครับชั้นสองพอครับ
ขึ้นสวรรค์ที่ไหนครับ เฮ้ยทำไมข้างหลังคุณมีติ๊บให้รูดด้วยครับ
เอ้ยอย่ายิงครับเอาแม็กแม็กยิงมันทำไมแม็กไอ้ใครมันน่ะ
เฮ้ยยิงใครยิงวะเฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอ้แม็กไอ้แม็ก
มาเลยครับ ขึ้นมาตรงนี้ครับคุณบัณฑิต
เฮ้ยคุณยิงคุณยิงเหรอคุณยิงเหรอครับ
เฮ้ยเฮ้ยเลือดเหลือยี่สิบแล้วเอ้ย
เฮ้ยเราตายนะครับ
ผมกำลังต่อยคุณแม็กอยู่ครับดับไปแล้วครับ
คุณบัณฑิต
โอ้ยกระตุก
คุณบัณฑิตครับ
แม็กครับ ครับผมกำลังไปอยู่ครับ
ปลาขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์
เด้งไปเฮ้ยโอ้หลุด
นี่ครับเราต้องมาเกาะเออ
อ๋อหลุดเลยครับ เรียบร้อย
โอ้ยกระตุกจัง
ไปครับ
เกาะเกาะไอเนี่ยเกาะเกาะล้างอ่ะ
เกาะไหนวะเฮ้ย อ๋อก็ล้างก็ล้างโอเคครับ
ปิ้ว โอ้
เออลงเอาลงทำไมผมกากครับ
เฮ้ยใครวะน่ะ เลือดมันไม่หมดนะเว้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยทำไมมันกระตุกจังวะแป๊บนึง
ถ้าไม่โดนฆ่าตาย
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่ง
ไปครับ
ก็ไม่มีอ่ะ
ยิงอย่าเพิ่งยิงอยู่ข้างบน
โอ้ตอนนี้เรามาสู้กันเลยดีกว่าครับ
แป๊บนึง
ผมอยู่คนเดียวเนี่ยครับ
แป๊บนึงกระตุก
เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่ง เราจะมา cast เกมยังไงกันครับแม็ก
แล้วแต่แล้วแต่ยังไงก็ได้ตามสบายเลย
เฮ้ยลงลงเรือด้านล่างก่อน ลงเรือด้านล่างก่อน
คิดว่าเป็น คิดว่าเป็น
ลง
ตีแม่ง
channel ตัวเอง
ด้านล่างก่อน
ตีแม่ง
เฮ้ยใครใครออกไปเย็น
คิดว่าเป็น channel ตัวเอง คิดว่าเป็น channel ตัวเอง
ตี แม่ง
ใช่ครับคิดว่าเป็น channel ตัวเอง
อยู่ไหนวะ
เออคุณแม็กคุณอยู่ฝั่งเดียวกับไดไม่ใช่ครับคุณยิงไดทำไมครับ
ใช่ครับ เอาโทษกลับ
ผมผมอยู่คนเดียวนะ
กลับ
ครับ อย่าอย่าโดดอย่าโดดครับอย่าโดด
อุ้ยมันสอยมันสอยมัน
คุณแม็กหายไปไหนแล้วล่ะ
สอย
เฮ้ย
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
ชิบหายแล้วอ้าวชิบหายเลยครับ
อ้าว ตายแล้วเหรอบัณฑิต
แม่ง โอ้เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยว
มามามารวมก่อนมารวมก่อนดิมา cast ดิมา
โอ้ยเขาเขาถ่าย
โอ้ไม่
มารว
กันนานแล้ว
ไม่ต้องหรอกครับฆ่าไปเรื่อยครับเขาเขาต้องการแสดง
มนี่ มา
อ๋อกระตุก
เออผมมีความเมตมาก
จะรวมไหมเนี่ยมารวมดิ
ไม่รวมแล้วไม่รวมแล้วเล่นเลย
ผมเด้งไปเรื่อยนะ
เฮ้ยเรา
นี่
เราแมนมากเลยเรารวมมันอะ
ไอ้
เออ
เออเขาถามหน่อย กูข้ามมึงได้ไหมเนี่ยเขาถามหน่อย
ได้ครับได้ได้
แม็ก
เอ้ยไม่ได้
กูไม่ไม่
ไม่ได้อุ้ยลื่นลื่นเมื่อกี้ลื่นเมื่อกี้ลื่นแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
ไม่ได้ครับพวกเดียวกันไม่ได้
โอ้ย
เฮ้ยใครวะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
กูเคยเห็นเขา
ยิง
cast เกม
อ้าวทำไมมึง
กูเคยเห็นเขา cast เกมแบบออฟไลน์แต่ทำไมเรามา cast เกมออนไลน์วะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะบัณฑิตบัณฑิตแป๊บนึงนะบัณฑิตแป๊บนึงนะแป๊บนึงมันกระตุกแป๊บนึง
ผมเมฟไงครับพวกเราเมฟไงครับ ทำไมคุณแม็กให้ผมยิงบ่อยอย่างครับ
อย่าเพิ่งดีกระตุก
โหเราต้อง
มันกระตุก
อร่อยได้ครับ
ใส่คนอัดมั้งดิวะ
จุ๊บ
เอ้ยอย่ายิงเหลือเลือดเหลือสิบแล้วเนี่ย
โอ้โดนอัดไปเก้าสิบแม็กรู้เรื่องครับแม็กถึงขั้นรู้เรื่องเลย
โอ้ยกูหิวข้าวอ่ะ
โอ้สไนมันรุนแรงงี้นี่เองครับ
เอ้ยอย่ายิง
ผมเพิ่งรู้นะ ปึ๊บ headshot
เอ้ย ได้ยิงให้หน่อย
เอามึงโดดขึ้นมาทำไมกูนึกว่ามึงเล่นแล้ว
ยิงยิงให้หน่อยดิ
อ่ะ
เฮ้ยถ้าเกิดเห็นถือไม้เป็นบอลอย่า
โอ้ไม่ได้หรอก
อ้าวมึง
พึ่งแล้วกัน
ยังได้ได้ยิงเขาไม่โดนหรอก
ยิงลูกพี่กูเหรอ
ถ้าเกิดเห็นถือไม้เป็นบอลก็อย่าอย่า
ไหนมึงไหน
ได้
ยิงแล้วกันแป๊บนึง
อยากจะยิงเขาไม่โดนหรอกเอ้าร่วงแล้ว
มึงอยู่ไหน
เฮ้ยอย่ายิงดิ
มึงอยู่ไหน
เอ้าก็ให้ได้มาเคลียร์ทำไมครับ
มึงอยู่ไหน
เฮ้ยอย่าพึ่งดิถือไม้ถ้าเกิด
มึงอยู่ไหนล่ะ
มองไม่เห็นหรอกครับผม
บอลอยู่อย่ายิง
The Matrix ครับผม ผม The Matrix ครับผม The Matrix ครับนัดเดียวจอดครับ
อ้ากระตุกกระตุกกระตุก
ปืนอะไรวะเนี่ย
snipe ครับ snipe เขาเรียก snipe ครับ
อ่ามันก็เรียกทำเป็ด
เฮ้ยโอ้คุณ อย่ามาเกิดตอนนี้ดิโอ้โหอะไรวะโอ้คุณบังอาจมากเดี๋ยวผมปิดประตูก่อน
ยืนเฉยแล้วนั่นน่ะ ยืนเฉยแล้วน่ะยืนเฉยแล้ว
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้คุณบังอาจทำกับผมอย่างนี้ไม่ได้หรอก
เออนี่คือเราเรามา cast เรามา cast เกมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่เราไม่มีความสามัคคีเลยเราเล่นมั่วเลยอ่ะอย่างนี้เขาไม่ได้ cast ครับเขาเรียกเล่นเล่นให้ผู้ชม
มั้งนะครับ ผมว่าเอ้ยโอ้โหแม่งโดดขึ้นมาแล้วครับ แม่งโดดขึ้นมาเฉยเลย
กูเนี่ยกระโดดขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องรอสอยแม็กครับคุณแม็กเขาคุณแม็กครับ
กระตุกโอย
cast เกมครับ
อย่าเพิ่งยุ่งดีกระตุก อย่าเพิ่ง
กระตุกอะกระตุกอะ
อย่าเพิ่ง โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไดกระโตไดกระโตไดกระโตกระตงกระตุก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
แม็กแม็กกูฆ่าแม็ก
เอื้อไอ้ไทยแม่งลอยกูอีกแล้ว
โดดเลยโดดหนีเลย
แม็ก
ได้ได้มึงเล่นอย่างนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาลูกซองเป่ามึงกัน
เขาเรียกโยตูดเนาะ เขาเรียกโยตูด
เรียกว่าสูตรสูตรหรือมึงรอ
อย่าโดนอ่ะโดนโดนมาอย่าโดน
ใส่กูเนี่ยเฮ้ย นี่ผมชักจะไม่ไหวนะนี่ผมเพิ่งมาดูหนังเอ
มึงอยู่ไหนมึงลงมาเลยบัณฑิต
วี มาเมื่อกี้นะ โอ้ลงไปเคลียร์คุณมันก็แย่เลยครับโอ้ผมอยู่ข้างบนเนี่ย
บัณฑิตอยู่ไหน บัณฑิตอยู่ไหนบัณฑิต
อยู่ข้างบนครับ แน่
กระตุกจังอุ้ย
แน่จริงคุณขึ้นมาเลยครับ
ลงมาครับ
ถ้าคุณแน่จริงขึ้นมาเลยอย่าอย่ากลัวอย่า
สวัสดีครับ ได้ เอาได้
ผมลงไม่ได้แล้วผมเป็นผู้ที่เดินไปตามทางสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่งครับ
ได้ไม่ว่ากันนะ
มัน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 เอาคาบุโตะมาได้ยังไงวะ
มันใช่เนี่ย เอาขึ้นไปแล้ว
โอ้ผมเมฟไงครับ เอ้ยใครแม่งหลอยอีกแล้วเนี่ยโอ้นี่พวกคุณนักลอยอะยังไงคุณก็ไม่ชนะผมหรอกครับ
เฮ้ยแป๊บนึง เฮ้ยเมื่อกี้ลื่นเมื่อกี้ลื่นโอ้ยกระตุก
โอ้ลื่น ลื่น ลื่นแล้วมึงเป่ากูได้ไงเนี่ย
ไม่รู้เมื่อกี้มันลื่น เมื่อกี้ลื่นแล้วคราวนี้มัน
เรียบร้อยครับ
เออ
ไหนคุณยิงผมไม่โดนเนี่ยครับ
ไปละลงล่างแล้วไม่อยู่แล้ว
ถ้ามึง ไปใกล้นะกูกล้ามใหญ่กูต่อยหน้ามึงเลย
<laughs> โอมกล้ามใหญ่มาก อย่าโดดดิครับ
เด้งนะครับ เสร็จแล้ว
โอ้ยกระตก
แหละ
คุณเด้ง
บัณฑิตเอ้ย
เด้งเหรอครับคุณเด้งเหรอเด้งเหรอครับทนายครับ
นายยิงเราไม่โดนหรอกเราอยู่ด้านบน
<laughs> ไม่โดนแล้วเมื่อกี้ใคร ใครตายครับ
เมื่อกี้ใครตายหรือเปล่า เรามองไม่เห็นจริงๆ
ใครตายครับใครตายครับใครตาย
เออ
เรียบร้อย เอื้อโอมไอ้
วัด
ลงแล้วไม่อยู่แล้ว
แม่ง หลอย
ไม่อยู่แล้วลงแล้ว
โอ้กำลังหลอยกำลังหลอยได้อยู่เลยโอ้แม็กทำไมมึงทำเงี้ยเดี๋ยวกูต้องหาแม่งละ
เอาคืนเอาคืน
พวกเล่นสไนแม่งหาตัวยากอ่ะ เดี๋ยวกูจะเอาไม้เบสบอลไปตีหัวมึงให้แตกนะ
เอ้ยเดี๋ยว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 ทำไมทำไมมันดิดมันนี้เอ้ยสกายใครหลุด ไอ้ได้
ไอ้ไดปะ
เออ โอ้ยโอ้ย
มึงดับแน่ครับดับแน่ดับแน่
เกือบเกือบอ้าหลับ
ร้อยนะครับโอ้เป็นไง
โอ้ยไอ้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 ได้หายไปไหน ไอ้ได้เกียนอ่ะได้อยู่ไหน
โอ้ความ เมพของทนายมันต่างกันครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ได้หาย ได้หาย
ได้หายไปแล้ว ผมบอกแล้วความเมพของทนายมันต่างกันครับ
เฮ้ยแป๊บนึง
อ้าวคุณออกไปแล้วแล้วคุณจะสู้กับใครนะครับ
แป๊บนึงดิได้หาย
<laughs> โอ้ถ้างั้นวันนี้ก็จบการ
เฮ้ยตะไคร้ได้หาย
น่าน่าเบื่อไว้แค่นี้นะ
โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับ
ไปเลยครับ ลาขาดครับลาขาด ลาขาดขาดไปไหนครับ
ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป อ่าครับ
ไปแล้วผมไปแล้ว
ดีครับ
ผมโดดเล่นอยู่ในสักพักนะครับเดี๋ยวผมจะ
ไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับ
โอเคครับเรามาใหม่นะครับ